大家好สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสรุปในเรื่องชีวิตประจำวัน日常事务นั่นเองนะคะ ในหัวข้อ课文บทเรียน แล้วก็หัวข้อ语法ไวยากรณ์นะคะ อ่าอันแรกก็เป็น课文ใน课文ที่ครูสอนไปก็จะมี有两个人有迈克和玛丽อ่า他们两个人去吃饭和看电影。玛丽正在看书，迈克正在睡醒นะคะ แล้วก็ในหัวข้อ语法คือไวยากรณ์ การใช้的的ในที่นี้แปลว่าของนะคะ ใช้แสดงความเป็นเจ้าของโดยที่คำนามตัวแรกจะเป็นเจ้าของของคำนามตัวที่สองนั่นเองนะคะ เช่น我的朋友เพื่อนของฉัน我的书包กระเป๋าของฉัน อ่า 爸爸的面条ก๋วยเตี๋ยวของพ่อเป็นต้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ。